เห็นเบื้องหลังกองถ่ายแบบนี้แล้วเราเจอพี่จิ๊บ เจอพี่อาร์ม เจอพี่ตือ ก็ต้องอยู่กับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อย เราอยู่กันที่ร้านตำลอกอคู้บอน-เลียบคลองสอง ร้านลับในปั๊มน้ำมันที่ขายอาหารอีสานที่แซ่บมากถ่ายของเรามาถึงก็ทำการเซตไฟ
กอง
เซตโต๊ะ เซตอาหารต่างๆ บรรยากาศร้านก็คือน่านั่งนั่งสบายเตรียมอาหารก่อนถ่าย
จัด
insert ก็ต้องเช็ดขอบให้เรียบร้อยนิดนึงอาหารจะได้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นเห็นก็มีปีกไก่ทอดตำเหลารวมเลปลาทับทิมสยามมีผัดกระเฉดและแซลมอนซีพิธีกรของเรามาถึงก็พบกับคุณแอดเจ้าของร้าน
ที่ มี ซี
ซึ่งอดีตเคยเป็นผู้จัดการบนเครื่องบินมานานกว่า 30 ปี และตอนนี้ได้มาเปิดร้านอาหารอีสาน ด้วยความที่คุณแอดชอบความจัดจ้านของอาหารอีสานนี้ทำให้เปิดตำลอกอมานานกว่า 4 ปี แล้วบอกเลยว่าอาหารแต่ละอย่างของเขาเนี่ยมีความจัดจ้าน มีความแซ่บซีดถึงเครื่องจริงๆ เมนูแซลมอนซีดของเขาก็แซ่บซีดสดชื่น เมนูแหนมเนืองก็พลาดไม่ได้ แล้วบอกเลยว่าเมนูเขาราคาไม่แพงอย่างเมนูปลา
เหลือราคา299
ทั้งตัวราคาก็คือโอเคเลย ไปติดตามรีวิวเต็มๆกันได้ที่ไทยนิยมชมอร่อย EP 18 แล้วบอกเลยว่าทุกคนเมนูเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไปลองชิมกันได้นะ ไปลองแล้วจะติดใจ
ไป
เพราะว่าเมนูของเขาเนี่ยมีรสมือที่แตกต่างไม่เหมือนใคร กองถ่ายของเราหลังถ่ายเสร็จก็ชิมก็คือฟินสุด อันนี้ทางร้านก็มีน้ำสมุนไพรทำเองด้วยก็จะเป็นน้ำอัญชันที่พอใส่มะนาวไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงดื่มสดชื่นสดชื่นทานกับอีสานแซ่บนัวก็คืออร่อยเลย
น้ำ
พอมาชิมร้านนี้ก็ต้องชมว่าอร่อย
ร้านนี้อร่อยแบบไม่รอกอ ก็จบกันไปแล้วกับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อยที่ร้านตำลอกอคู้บอน เราจะไปไหนกันต่อติดตามนะ